สามสัญญาณที่บอกว่าระบบลำไส้ของลูกกำลังแย่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ อยากจะมาชวนคุณแม่ทุกท่านนะคะ มาเช็คสุขภาพลำไส้ของลูกหรือตัวของตัวคุณแม่ก่อนเลยด้วยนะคะ เพราะลำไส้เนี่ยถือว่าเป็นสมองที่สองของร่างกายและเป็นด่าน ที่สำคัญของระบบภูมิคุ้มกัน ในลำไส้ของเราเนี่ยมีแบคทีเรียอยู่มากมายนะคะ ทั้งแบคทีเรียตัวดีและตัวร้ายอยู่รวมกันเป็นสังคมขนาดใหญ่ ดังนั้นเนี่ยลำไส้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆของอวัยวะหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในร่างกายเราเลยนะคะ สัญญาณเตือนว่าระบบลำไส้กำลังแย่มีอะไรบ้างคะ อันที่หนึ่งคือท้องผูกบ่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท้องผูกนะคะ ถ่ายยาก ถ่ายแข็งนะคะ หลายๆวันถ่ายทีลักษณะอุจจาระจะออกมาเป็นลักษณะเหมือนก้อนกลมนะคะ หรือบางครั้งถ้าแย่หนักมากก็จะเป็นเม็ดเล็กๆ เหมือนกระสุน เหมือนขี้กระต่ายนะคะ อันนั้นก็ถือว่ามีความท้องผูกที่ระดับหนึ่งนะคะ ซึ่ง ถือเป็นระดับที่เป็นอุจจาระท้องผูกมากนะคะ อุจจาระที่ดีนะคะ ก็ควรจะมีลักษณะคล้ายๆไส้กรอกค่ะ ผิวเรียบยาวนะคะ ผิวเนียนสวย แล้วก็มีลักษณะมีสีด้วยนะคะ สีน่าจะออกเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ แต่ถ้าอุจจาระมีสีดำนะคะ ก้อนแข็งนะคะ หรือว่าเป็นเม็ดเล็กๆเลยนะคะ ก็อันนี้ก็คือส่อถึงภาวะท้องผูกแล้วนะคะ หรือบาง บางคนอาจจะบอกว่าแล้วดูดูจากจำนวนวันที่ถ่ายได้ไหม อันนี้ก็อาจจะบอกไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการบางคนอาจจะถ่ายหนึ่ง หนึ่งวันถ่ายทีหรือสองวันถ่ายที บางคนถ่ายวันละหลายๆครั้ง มันไม่ได้เป็นตัวบอก ตัวที่จะบอกได้ดีที่สุดก็คือลักษณะของอุจจาระที่ออกมา ให้กลับไปมองดูอุจจาระของเรานะคะ ในครั้งหน้าที่ถ่ายว่าอุจจาระของเราเนี่ยมีลักษณะแบบไหน ถ้ามีลักษณะเป็นลักษณะคล้ายๆไส้กรอกก็คือมีลักษณะเรียวยาวนะคะ ผิวเรียบสีน้ำตาลทอง หรือมีลักษณะลอยน้ำ แสดงว่านั้นคืออุจจาระที่ดีไม่มีภาวะท้องผูกค่ะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าอุจจาระมีลักษณะเป็นก้อนแข็ง เป็นก้อนกลมนะคะ หรือว่าเป็นเม็ดเล็กๆเลยนะคะ ถ่ายยากเบ่งนานนะคะ แล้วก็มีสีเข้มนะคะ มีลักษณะจมน้ำ อันนี้คือลักษณะที่อุจจาระที่แสดงถึงภาวะท้องผูกแล้วค่ะ อันที่สองคือ มีท้องอืดนะคะ หรือว่าท้องแน่นนะคะ กินได้นิดเดียวเองก็ถ่ายต้องแน่นไปหมดแล้ว ก็อาจจะเป็นภาวะที่ท้องผูก อุจจาระอยู่ในลำไส้มากเกินไปนะคะ อันที่สามค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องสังเกตนิดนึงนะคะ คืออาจจะเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เป็นหวัดซ้ำๆจามนะคะ ป่วยง่ายนะคะ บางทีป่วยง่ายส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงด้วยนะคะ ก็หลายๆอย่างอาการที่บอกแบบนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่จะบอกว่าลูกหรือตัวเรานะคะ อยู่ในภาวะลำไส้กำลังจะเสียสมดุลค่ะ ทำไมเราถึงพูดถึงลำไส้ที่ให้ความสำคัญขนาดนี้ อย่างที่ได้เคยเรียนทุกท่านนะคะว่าในลำไส้ของเราเนี่ยมีแบคทีเรียอยู่เยอะมากเลยค่ะ เป็นแสนล้านตัวเลยนะคะ ทั้งแบคทีเรียตัวดีและแบคทีเรียตัวร้ายก็อยู่ในลำไส้ร่วมกันนะคะ เป็นสังคม ถ้าลำไส้ตัวลำไส้เราดีนะคะ ก็จะมีความสมดุลของแบคทีเรียตัวดีและตัวร้าย เราสังเกตจากลักษณะของอุจจาระจะบอกได้นะคะ อุจจาระจะสวยนะคะ แล้วก็สีทองลอยน้ำดี แสดงว่าลำไส้เราแข็งแรงนะคะ ถ้าเราไม่ป่วยบ่อย แสดงว่าผนังลำไส้ของเราแข็งแรงนะคะ ชิดติดกันเป็นเหมือนกำแพง เพราะอย่างที่บอกค่ะ ในท่อของลำไส้เนี่ย มันมีแบคทีเรียตัวดีและตัวร้ายอยู่ แต่ถ้าเราป่วยง่ายป่วยบ่อย ส่วนหนึ่งก็เป็นการบอกว่าผนังลำไส้ของเราไม่แข็งไม่ติดต่อกันเป็นกำแพง มันเหมือนกำแพงมีรูอะค่ะ มันก็คือทำให้แบคทีเรียที่อยู่ในท่อของลำไส้เนี่ยมันเล็ดลอดลงไป และทำให้เป็นการติดเชื้อเกิดขึ้นได้ ดังนั้นนะคะ จากการที่เราจะสังเกตร่างกายเราแล้วนะคะ เราทราบแล้วค่ะว่าลักษณะลำไส้ของเราเป็นลำไส้ที่ดีหรือไม่ดีนะคะ เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงดีคะ ที่จะช่วยทำให้สุขภาพของลำไส้เราแข็งแรงขึ้น วิธีที่หนึ่งค่ะ ก็คือต้องกินผักและผลไม้นะคะ โดยเฉพาะผลไม้ที่มีกากใยมากนะคะ เช่นส้มนะคะ ก็จะช่วยได้ทำให้การถ่ายมะละกอนะคะ หรือว่าอาหารอื่นๆผักผลไม้นะคะ ก็สามารถที่จะช่วยได้ผักหลายชนิดนะคะ ก็มีไฟเบอร์ที่จะช่วยได้ อันที่สองค่ะ กินผักแล้วก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ การดื่มน้ำก็ช่วยทำให้อุจจาระนิ่มและถ่ายคล่องขึ้น อันที่สามนะคะ ต้องมีการขยับบ้างนะคะ การขยับในที่นี้ก็คือการเดิน การออกกำลังกายนะคะ บางคนนะคะ นั่งอยู่ที่ออฟฟิศนานๆ หลายๆชั่วโมงไม่ได้ขยับลุกขึ้นเลยนะคะ โอกาสที่จะทำให้ลำไส้ไม่ขยับก็เป็นไปได้ ดังนั้นนะคะ การขยับตัวบ้างนะคะ ออกกำลังกายเบาๆนะคะ อย่างเช่นตื่นนอนยกขาซะหน่อยนะคะ หรือว่ามีการเดินบ้างระหว่างวัน ก็จะช่วยให้การขับถ่ายเนี่ยดีขึ้น อันที่สี่ค่ะ เราต้องมีตัวช่วยแล้วนะคะ ตัวช่วยในที่นี้ที่อยากจะแนะนำก็คือการใช้พรีไบโอติกค่ะ ทำไมถึงแนะนำพรีไบโอติกคะ เพราะพรีไบโอติกเนี่ยมันเป็นตัวอาหารเพื่อไปเลี้ยงแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ จริงอยู่ค่ะ อาจจะใช้ระยะเวลานานกว่าการกินโปรไบโอติก เพราะโปรไบโอติกก็คือการที่เรากินแบคทีเรียตัวดีเลย มันจะไปเพิ่มจำนวนได้เลยถูกไหมคะ แต่การกินพรีไบโอติกก็คือการกินอาหารเพื่อไปเลี้ยงแบคทีเรียตัวดี มันเป็นวิธีที่ยั่งยืน ทำไมถึงพูดว่ามันเป็นวิธีที่ยั่งยืนคะ เพราะในแบคทีเรียในลำไส้ของพี่และลำไส้ของคุณแต่ละคนอาจจะมีแบคทีเรียตัวดีที่ไม่เหมือนกันนะคะ คนละสปีชีส์กันนะคะ คนละตัวกัน ดังนั้นการที่เรากินอาหารไปเพื่อเลี้ยงแบคทีเรียตัวดี มันเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เมื่อเรากินไปก็ไปเลี้ยงแบคทีเรียของพี่ เมื่อคุณทานก็ไปเลี้ยงแบคทีเรียของคุณนะคะ มันก็จะเป็นภาวะที่ยั่งยืนเหมือนกับเราให้อาหารน้องของเรา น้องแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ของเรา ก็จะทำให้สุขภาพของแบคทีเรียตัวดีเนี่ยมันดีขึ้น เมื่อแบคทีเรียมันดีขึ้นในแง่ของทั้งคุณภาพและจำนวนแล้ว เขาจะทำหน้าที่โดยธรรมชาติที่เราไม่ต้องไปสั่งเขา หน้าที่ของเขาก็คือการกินฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์แล้วได้เป็นสารที่ทำให้เกิดพลังงาน อันที่หนึ่งก็คือเรียกว่ากรดไขมันสายสั้นที่เรียกว่า short chain fatty acid butyrate stearate และ propionate ที่เกิดขึ้นจากการย่อยจะเป็นพลังงานให้กับเซลล์ลำไส้อย่างที่กล่าวไปนะคะ เซลล์หลักผนังลำไส้ของเราเมื่อได้รับพลังงานก็จะเข้มแข็งติดกันเป็นผนัง เป็นกำแพงที่ไม่มีรูรั่ว ดังนั้นเนี่ยแบคทีเรียที่อยู่ในท่อลำไส้ มันก็ไม่สามารถที่จะเล็ดลอดออกจากรูของกำแพงมาเพื่อติดเชื้อในกระแสเลือดได้ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองค่ะ lactic acid ที่เกิดจากการย่อยนะคะ จะทำให้เกิดกรด lactic acid เกิดขึ้น lactic acid เนี่ยจะทำให้ในท่อลำไส้มีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าภาวะที่เป็นกรดทำให้แบคทีเรียตัวร้ายไม่ชอบอยู่เลยค่ะ เขาชอบอยู่ในสภาวะที่เป็นด่าง ดังนั้นเมื่อเรากินฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เข้าไป แบคทีเรียตัวดีเมื่อกินแล้วจะทำให้เกิด lactic acid เกิดขึ้น lactic acid จะทำให้คุณภาพของลำไส้เป็นกรดอ่อนๆ ซึ่งเป็นสภาวะที่ดี เมื่อเราสามารถที่จะไล่แบคทีเรียตัวร้ายให้มันลดจำนวนลงแล้ว มันก็เหมือนกับเป็นการเข้าสู่สมดุลใหม่ได้เร็วขึ้น การกินฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์แบคทีเรียตัวดีก็กินและเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันกรดแลคติกที่สร้างขึ้นมา จะทำให้แบคทีเรียตัวร้ายจากที่เคยเยอะก็กลับมาลดจำนวนลง ในขณะที่แบคทีเรียตัวดีเพิ่มขึ้น แบคทีเรียตัวร้ายลดลง ก็จะเข้าสู่สภาวะสมดุลใหม่แบบนี้นะคะ เมื่อเรามีสภาวะของแบคทีเรียตัวดีและตัวร้ายที่สมดุลแล้ว มันก็เป็นสภาวะที่สงบสุขนะคะ เราก็จะไม่มีอากาศโอกาสที่จะติดเชื้ออะไรเกิดขึ้น ดังนั้นนะคะ การสร้างสภาวะที่มีความสงบสุขของแบคทีเรียตัวดีและแบคทีเรียตัวร้ายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ มีโอกาสที่จะติดเชื้อต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้น้อยลง การกินฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ต่อเนื่องยาวนานสม่ำเสมอ นอกจากจะมีคุณสมบัติที่จะช่วยให้ลำไส้แข็งแรงแล้ว ยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงด้วย ไม่เพียงแต่ทำให้ผนังเซลล์ลำไส้แข็งแรงขึ้น การมีแบคทีเรียตัวดีในจำนวนมากจะไปกระตุ้นทำให้การ เกิดภูมิคุ้มกันแบบ ที่ไม่เฉพาะเจาะจงผ่านทางแมคโครฟาจและเดนไดรต์มันสามารถเพิ่มจำนวนขึ้น เมื่อแมคโครฟาจและเดนไดรต์เพิ่มจำนวนขึ้น เขาก็จะทำหน้าที่ในการสร้างภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติให้เข้มแข็งขึ้นเป็นตัวเต็มวัยเดินทาง ท่องเที่ยวทั่วร่างกายเลย เมื่อเจอเชื้อที่ไหนก็พร้อมที่จะ ลุยและก็ปะทะทันที ดังนั้นเนี่ยคนที่กินพรีไบโอติกอย่างต่อเนื่องยาวนาน มีโอกาสที่จะป่วยได้น้อยกว่าคนที่ไม่ค่อยได้กินพรีไบโอติกในอายุเดียวกัน แล้วก็คุณภาพของสุขภาพที่ใกล้เคียงกัน ดังนั้นนะคะ การกินพรีไบโอติกเนี่ยเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ มีโทษยังมองไม่เห็นโทษของมันเท่าไหร่เลยนะคะ หลังจากที่ได้กินมายาวนานนะคะ พบว่าสุขภาพลำไส้โดยรวมดีขึ้น แล้วก็ป่วยน้อยลง จากที่แต่ก่อนเนี่ยตัวพี่เนี่ยมีโอกาสป่วยบ่อยมากนะคะ ออกไปพบออกไปข้างนอกทีนึงก็ป่วยกลับมาแล้วนะคะ เจ็บคอต้องกินยาปฏิชีวนะ อะม็อกซี่คาบูลานิกแอซิดเนี่ยบ่อยมากเลยนะคะ แทบจะกินทุกเดือนเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ น้อยน้อยครั้งมากเลยนะคะ แทบจะไม่ได้กินแล้วนะคะ กินอยู่ปีนึงอาจจะกินอยู่แค่หนึ่งครั้งหรือสองครั้ง จากที่แต่ก่อนเนี่ย กินเกือบทุกเดือนเลยนะคะ เพราะว่าป่วยบ่อยมากนะคะ สุขภาพไม่แข็งแรง เพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพอ่อนแอนะคะ แต่จากการที่กินฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์อย่างต่อเนื่องพบได้ด้วยตัวเองเลยค่ะว่าสุขภาพโดยรวมดีขึ้น คือยังคงไม่ค่อยออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ สุขไม่ได้เปลี่ยนไป เราไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราฟิตมาออกกำลังกาย ก็ยังคงไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ นอนดึกอยู่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น เรากินยาปฏิชีวนะน้อยลง ไม่จำเป็นต้องซื้อยาปฏิชีวนะมาเก็บเอาไว้ เพื่อที่จะป่วยและพร้อมที่จะกินแล้ว เดี๋ยวนี้แทบจะไม่ต้องกินเลยนะคะ ออกไปที่ทำงานก็มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น สุขภาพโดยรวมก็ยังดีขึ้น อย่าลืมนะคะ วันนี้เราคุยเรื่องของภาวะของลำไส้แล้วค่ะ ถ้าคุณมีสัญญาณว่าระบบลำไส้ของเรา หรือของลูกเรานะคะ หรือคนที่เรารักคุณใช้ checklist นี้เลยค่ะ ท้องผูกไหมคะ ท้องอืดไหมคะ กินได้ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะ กินแป๊บเดียวก็อิ่ม หรือท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือมีภูมิคุ้มกันตกบ่อย ป่วยง่ายนะคะ กินยาปฏิชีวนะบ่อยๆ อันนี้เป็นการเป็นสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าลำไส้ไม่ค่อยดี ดูจากลักษณะของอุจจาระก็ยิ่งจะเป็นตัวตอกย้ำได้ด้วยนะคะว่าสุขภาพอุจจาระลำไส้ดีไหม อุจจาระที่ดีนะคะ ก็คืออุจจาระที่มีลักษณะคล้ายไส้กรอกคือเรียวยาวนะคะ แล้วก็ลอยน้ำมีสีที่เป็นสีน้ำตาลทองนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นตรงกันข้ามเลยค่ะ อุจจาระแข็งก้อนกลมนะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็นก้อนเล็กๆเลยนะคะ สีเข้มจมน้ำ อันนี้เป็นคุณสมบัติของ แสดงเลยค่ะว่าลำไส้ของคุณเนี่ยไม่ดี อุจจาระอยู่ในลำไส้นานเกินไป มันก็เป็นตัวที่บอกได้นะคะว่ามีแต่สารพิษที่ดูดกลับเข้าไปในร่างกาย ไม่มีเรื่องดีที่ดูดกลับไปเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆอุจจาระมันคือกากของอาหารที่ถูกดูด ของดีออกไปเกือบจะหมดแล้ว มันควรจะถูกในภาวะที่ขับออกไปจากร่างกายเราแล้ว แต่เราไม่ค่อยขับ เพราะว่าท้องผูก ลำไส้ไม่ค่อยขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ดังนั้นเนี่ยก็ทำให้อุจจาระอยู่ในร่างกายนานเกินไป มันไม่ได้มีผลดีเลยนะคะ มีแต่ผลเสีย นะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อคุณมีภาวะท้องผูกนะคะ แล้วคุณ ต้องการหาตัวช่วยนะคะ พรีไบโอติกเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eureko Fructo ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ ห้าพันเจ็ดร้อย มิลลิกรัมต่อซองนะคะ เป็นลักษณะคุณสมบัติเป็นน้ำเชื่อม มีน้ำตาลอื่นๆนะคะ รวมแล้วเท่ากับน้ำตาลหนึ่งช้อนชา สามารถใช้แทนสารให้ความหวานแทนน้ำตาล ถ้าเป็นในเด็กเราก็สามารถผสมในน้ำเชื่อม แทนน้ำเชื่อมในน้ำส้มได้ให้น้องได้เลย หรือผสมน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะ หรือถ้าเป็นผู้ใหญ่เราสามารถใช้แทนสารให้ความหวาน ใช้แทน เอ่อ ใช้ชงแทนชงกาแฟ หรือว่าโอวัลติน หรือว่าไมโลโกโก้ได้เลยนะคะ ใช้หนึ่งซองแทนน้ำตาล ความหวานอาจจะไม่เท่ากับน้ำตาลหนึ่งซองที่คุณเคยใช้ แต่ คุณสมบัติอื่นที่น้ำตาลไม่มีคือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ ห้าพันเจ็ดร้อย มิลลิกรัม Eureko Fructo สามารถช่วยคุณได้เพียงวันละหนึ่งซองเท่านั้นนะคะ ทานต่อเนื่องทุกวันดีมากเลยค่ะ ไม่มีอันตรายอะไรเลย มันคืออาหารเลี้ยงแบคทีเรียตัวดี มันเหมือนเราเลี้ยงน้องของเราที่อยู่ในลำไส้ของเราทุกๆวันค่ะ เขารออาหารจากเราอยู่ ดังนั้นอย่าลืมให้ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์กับแบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในลำไส้ของเรานะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบความหวานเลย หรือเป็นผู้ป่วย ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะเบาหวานไม่ต้องการได้น้ำตาลเลยนะคะ หรือว่าเป็นผู้ป่วยมะเร็งที่มีภาวะท้องผูกและไม่อยากได้น้ำตาล หรือผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ที่ไม่อยากได้น้ำตาล หรือผู้ป่วยโรคไต ที่ไม่อยากได้น้ำตาลเลย หรือผู้ป่วยที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ ไม่อยากได้น้ำตาลในส่วนประกอบเลย เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Immunex Force กล่องสีฟ้า หนึ่งกล่องมี สิบ ซองนะคะ สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เช่นกัน Immunex Force จะเป็นตัวรุ่นท็อปนะคะ มีตัวฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ถึง แปดพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อซอง เรียกว่าเห็นผลในการสร้างที่เป็น Prebiotic Effect ได้เร็วกว่า นอกจากนี้นะคะ Immunex Force ยังประกอบไปด้วยซิงค์และซิลิเนียมที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กลับมาแข็งแรงเข้มแข็งได้ดีขึ้นด้วยนะคะหนึ่งซองนะคะหนึ่งซองต่อวันเท่านั้นเอง ผสมในเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือเย็นนะคะ แนะนำให้ผสมในเครื่องดื่มสำหรับอุณหภูมิห้องก่อน ถ้าเราจะกินเป็นน้ำเย็นนะคะ ผสมในน้ำธรรมดาก่อน ให้น้ำให้ละลายดีก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยเติมน้ำแข็งเข้าไป เพราะว่าพรีไบโอติกนี่มันมีลักษณะเป็นโอลิโกแซคคาไรด์ก็คือเกือบจะเป็นแป้งโมเลกุลสายโมเลกุลมันค่อนข้างจะยาว ไม่ยาวถึงกับเป็นแป้ง แต่มันใกล้เคียงกับเป็นแป้ง ดังนั้นถ้าเราละลายในน้ำเย็นมันอาจจะละลายได้ยากกว่า แนะนำให้ละลายในอุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันละลายอย่างสมบูรณ์ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยใส่น้ำแข็งเข้าไป สามารถทำได้ หรือว่าคุณจะสามารถที่จะเป็นภาพผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยโรคไต หรือผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แล้วเราต้องการที่จะฟีดไปในท่อฟีดอาหาร หรือ ไม่อยากจะได้รับน้ำเพิ่มเยอะนะคะ เราสามารถผสมไปในน้ำอาหาร น้ำแกงที่เราใช้ได้เลยนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะได้ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เพิ่มมากขึ้น หรือถ้าจะกรณีที่จะใส่ในท่อฟีดอาหารให้กับผู้ป่วยที่ติดเตียง แนะนำให้ผสมละลายน้ำในอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่อยฟีดลงไปรวมกับอาหารที่ผู้ป่วยให้ ก็จะเป็นเรื่องที่ปลอดภัยนะคะ ช่วยทำให้มีสุขภาพคุณภาพชีวิตดีขึ้น ไม่ในผู้ป่วยหลายท่านนะคะ การให้พรีไบโอติกเป็นเรื่องที่ปลอดภัย ผู้ป่วยกลุ่มนั้นก็คือผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันไม่ปกติ อย่างเช่น ผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ที่ได้รับยาเคมีบำบัดหรือรังสีรักษา หรือผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยสูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงที่ภูมิคุ้มกันถดถอย การสร้างภูมิคุ้มกันก็เกิดได้น้อย หรือในเด็กนะคะ เด็กเล็กนะคะ ที่ภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรง ร่างกายเขายังเติบโตไม่ดี การให้พรีไบโอติกปลอดภัยกว่าการกินโปรไบโอติกแน่นอนค่ะ เพราะในกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ การกินแบคทีเรียตัวดี บางทีมันไม่ใช่ตัวดีสำหรับเขา แต่การกินอาหารเพื่อไปเลี้ยงแบคทีเรียตัวดี เป็นเรื่องที่ปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้ อย่าลืมนะคะ ถ้าวันนี้สุขภาพของคุณยังไม่แข็งแรง สุขภาพของลำไส้คุณยังไม่เข้มแข็ง คุณมีสัญญาณเตือนของที่จะบอกว่าสุขภาพของลำไส้ของคุณไม่ดี อย่าลืมเลือกใช้ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์พรีไบโอติกที่จะช่วยทำให้คุณมีสุขภาพกลับมาแข็งแรง สมบูรณ์แบบธรรมชาติ อาจจะใช้เวลาในการทำในการปรับสมดุลนานกว่าการกินโปรไบโอติก แต่เชื่อไหมคะ มันเป็นระบบที่ยั่งยืน และเป็นระบบที่เป็นธรรมชาติ เพราะฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่พบในนมแม่ ปลอดภัยเหมือนที่แม่รักเราและมอบสิ่งที่ดีๆให้กับเรามาตั้งแต่เราเกิดนะคะ Immunit Force และ Eureko Fructo ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ